เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย หลวงพ่อพระพุทธชินราช ดวงวิญญาณองค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช มาคุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดพิษณุโลกทุกคน มีแต่ความสุขความเจริญ ชีวิตสดใส ปลอดภัยจากโควิดทุกคนค่ะ
ก็ผมก็ขออำนวยพร ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย พุทธานุภาพแห่งองค์หลวงพ่อพุทธิราช เดชะบารมีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช จงบันดลบันดาลให้พี่น้องชาวจังหวัดพิษณุโลกทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมปรารถนา มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า ทุกคนครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็สำหรับปีที่จะถึงนี้นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะก็ขอให้เป็นปีที่ดีๆสำหรับทุกๆคนนะคะเพราะเราก็ผ่านอะไรกันมาในปีที่ผ่านมาในสองปีที่ผ่านมาก็ปีนี้ก็ขอให้ความทุกข์ทั้งหมดมันหายไปขอให้มีความสุขทุกๆคนค่ะ Happy New Year ค่ะ
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง คิดดีทำดี และพบเจอแต่สิ่งดีๆ ตลอดปีและตลอดไปค่ะ
พุทธบารมีหลวงพ่อพระพุทธชินราช เดชะบารมีสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามตลอดปีและตลอดไป สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายและพระพุทธชินราชจงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัว ประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ
ครับในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขออำนวยอวยพรให้กับพี่น้องประชาชน ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับ
ขออำนวยอวยพร ให้ชาวเทศบาลนครพิษณุโลก มีความสุข มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ กระทำกิจการค้าทุกอย่างขอให้เจริญรุ่งเรือง และมีความสุขตลอดปีและตลอดไปครับ
ดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยโปรดอำนวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขปลอดโรคปลอดภัยและขอความร่วมมือพี่น้องทุกท่าน โปรดให้ความร่วมมือในการก้าวผ่านการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ไปพร้อมกับเทศบาลด้วยค่ะ
ก็ขอดลบันดาลให้อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่น้องชาวพิษณุโลกเคารพนับถือดลบันดาลให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป และเราจะก้าวไปสู่ เมืองแห่ง smart city ด้วยกันในปี สองห้าหกห้า ครับผม
สวัสดีปีเสือทอง สุขสดชื่นสมหวังตลอดปีและตลอดไปค่ะ